เกิดเลย
ก็มันโปรทำไงได้
พร้อมยิงกูยัง กูวิ่งตามตูดมึงเลยนี่กูรู้ชะตากรรมกู
เอาบังเกอร์ตั้งให้มันดิเฮ้ย
หลังเขาเลย
ตั้งล้อมมัน
เอ้ยเอ้ยด่า
เดี๋ยวแดงหนึ่งมี ซ้ายก็มี
หลังเขาเลยนี่เดี๋ยวเราวิ่งขึ้นสาม
ปลายกระแดงหนึ่งเหรอพี่
วิ่งไวไหม
ปลายกระแดงหนึ่ง
มันวิ่งขึ้นไป 3G นี่
เอ้ย ให้เปลืองชื่อ
ทักแชทแอดไปละแต่แอดยังไม่ตอบ
นี่มึงยิงมั่วไปเลยเนี่ย
เออกูยิงโง่แล้วกูอะ
ถ้ามึงยิงมันตายมันก็โหด
แอดบอกว่าอะไรเดี๋ยวแมนมา
แอดยังไม่ตอบครับ วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วมันอยู่หินแดงสามนะ
ไปไม่ได้
โอ้โหดูพี่
ไอ้เหี้ย
ได้ก็
อันนี้กูขอค้อนลบไหม
มันเกิดตรงไหนอ่ะ
โยโย่
ยิงโดนยิงยิงหน่อยโดนยิงโดนยิง
อ๋อเรียบร้อย